เอาละครับ มาเขียนโปรแกรม เอฟ เอ็กซ์ ห้า ยู กันต่อนะครับ ในส่วนของ PLC นะครับอ่ะคราวนี้ผมจะเพิ่มเติมในส่วนของเงื่อนไขนะครับ เข้าไปเงื่อนไขเดิมก็คือ on ใช่ไหมครับ กด start ที่ปุ่มสีเขียว ไฟตรงโหมด run ทำงานใช่ไหมกด stop สีเหลืองทำงานเป็นโหมด stop ใช่ไหมครับกด reset ไฟสีแดงติด นะครับแล้วก็กด start มันก็จะกลับไป run อีกรอบใช่ไหมเวลาที่มีปัญหาก็กด emergency นะครับ ก็จะ alarm เตือนพร้อมกับกระพริบไปที่สีแดงนะครับ เคลียร์ alarm เสร็จแล้วก็กลับไป run ได้ นะครับ กด stop start stop reset นะครับ ตอนที่ start ก็ reset ไม่ได้ โหมด stop ถึงจะ reset ได้ โอเค อ่ะเริ่มต้นเราจะต้องต่อสาย แจ็คแลนนะครับสายแลนเข้าไปที่ตัวตำแหน่งนี้นะครับของ PLC เอฟ เอ็กซ์ ห้า ยู นะครับ แล้วก็ปลายสายก็จะต้องต่อเข้าไปที่เครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ ที่ติดตั้งตัวโปรแกรม GX Work สาม เอาไว้เรียบร้อยนะครับเปิดโปรแกรม GX Work สาม ขึ้นมาครับ ในส่วนของโปรแกรม GX Work สาม นะครับ เราก็ จะอ่านตัว โปรแกรมที่มีอยู่ใน PLC นะครับ อันดับแรกไปที่ ออนไลน์นะครับ แล้วก็ read from PLC เลือก เอฟ เอ็กซ์ ห้า ซี พี ยู กดโอเคนะครับ แล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ เขาก็จะมาในส่วนของ connection นะครับเลือกเป็น direct นะครับ เลือกเป็น Ethernet แล้วก็เลือกตัว adapter นะครับ ที่เป็นตัวของ Real Tank ที่เป็นการ์ดแลนของเรา นะครับ Communication Test นะครับ successful connected with the PLC อ่ะ with the เอฟ เอ็กซ์ ห้า ซี พี ยู นั่นเองนะครับตอบโอเค ตอบโอเคนะครับ เรียบร้อย เขาก็จะเราพาเรา เข้าไปสู่อีกหน้าหนึ่งในส่วนของหน้าของการอ่านโปรแกรมนะครับของ PLC เลือก select all นะครับ เลือก execute ก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ เขาก็จะโหลดโปรแกรมที่มีอยู่ใน PLC เข้ามานะครับ complete เรียบร้อย กดโอเค แล้วก็กด close นะครับโปรแกรมจะอยู่ในโฟลเดอร์ main อันนี้นะครับ แล้วก็ ในส่วนของโฟลเดอร์นี้นะครับ โปรแกรมจะอยู่ในโปรแกรม body โปรแกรม body อันนี้นั่นเองนะครับ เวลาที่เราอยากจะดูแล้วก็แก้ไขไปด้วยนะครับเราก็จะต้องเปลี่ยนตัวของโหมดตรงนี้นะครับเป็น Write Monitor นะครับ ตอบโอเคนะครับ สังเกตง่ายๆก็คือตำแหน่งสีเขียวตรงนี้นะครับ ก็จะทำงาน สอง อันครับ แล้วก็จะเห็นว่ามันจะมีมอนิเตอร์แบบเรียลไทม์ขึ้นมานะครับ ในของสีน้ำเงินเนี่ยคือคือมันทำงานณตำแหน่งนี้นั่นเองนะครับ ส่วนที่เป็นสีขาวแบบนี้คือไม่ไม่ทำงานไม่ active นะครับ โปรแกรมที่ผมจะเพิ่มเข้าไปนะครับ ก็คือตอนที่ผมกด reset อ่าตอนที่ผมกด reset ผมอยากจะให้ไฟ lamp สามเนี่ย lamp สามซึ่งเป็นไฟสีเหลืองเนี่ยจากโหมด stop มันติดอยู่ใช่ไหมครับ ผมอยากให้มันดับไปด้วย ผมก็แค่ copy นะครับ Ctrl C นะครับ เลือกตัวนี้ก็ Ctrl C แล้วก็ Ctrl V จากนั้นก็ดับเบิลคลิกนะครับ เปลี่ยนจาก เอช ดับเบิลยู emer เป็น เอช ดับเบิลยู reset แค่นี้เองนะครับ ก็จะเรียบร้อย แต่ว่ามันจะต้องเป็นปกติปิดนะครับถึงจะใช้ได้เนาะ เพราะไม่งั้นมันจะมันจะตัดตลอดเวลาซึ่งไม่ถูกต้องนะครับ วิธีการอัปโหลดก็ผมแนะนำไปแล้วเนาะ กดตรงนี้นะครับ compile and upload แล้วก็ตอบ yes นะครับ เขาก็จะ compile ไปด้วย อัปโหลดไปด้วยนะครับ ตำแหน่งสีเทาๆเนี่ยคือยังไม่ compile นะ หลังจากที่มัน compile แล้วอัปโหลดเรียบร้อยมันก็จะทำงานได้ นะครับ โอเค เรียบร้อยแค่นี้เองสำหรับตัวการแก้ไขโปรแกรมในส่วนนี้ โปรแกรมที่จะเขียนเพิ่มนะครับ ก็คือเมื่อผมกด run นะครับ เมื่อผมกด run เมื่อ run มันทำงานเนี่ยครับ run มันทำงานก็คือ lamp หนึ่งทำงาน ผมจะให้มัน นับเวลานะครับ นับเวลา แล้วก็ เอา timer counter มาใช้งานนะครับ วิธีการใช้ก็คือใช้งานของ lamp หนึ่งนี่แหละครับ วิธีการเขียนก็ผมจะไปที่บรรทัดที่ สิบ ตรงนี้นะครับ กด shift ค้างไว้ กด insert สัก สี่ ครั้งก็ได้นะครับ แทรก แทรก แทรกแถวมา สี่ แถว เนาะ ถ้าเป็นสวิตช์ run ก็แสดงว่า ตัวของ lamp หนึ่งมันเป็นขอบขาขึ้นใช่ไหมครับ ผมก็เอาขอบขาขึ้นของ lamp หนึ่งมาใช้งาน lamp หนึ่ง ขอบขาขึ้นของ lamp หนึ่งมาใช้งานนั่นเองนะครับ วิธีการเขียนโปรแกรมของผมนะครับ ผมจะแนะนำในส่วนของการใช้ M นะครับ M ก็คือ Memory Coil ของตัว PLC นะครับ ผมใช้ไปถึง เอ็ม สาม แล้วใช่ไหมครับอ่ะ ขอบขาขึ้นของ lamp หนึ่งก็คือเมื่อมันเข้าสู่โหมด run นั่นเองนะครับ ผมก็จะไปที่ เอ็ม สี่ ฝากไว้ชั่วคราวที่ coil เอ็ม สี่ นะครับ coil memory ของมัน แล้วก็ self hold นะครับ self hold ก็คือกดตรงนี้นะครับอ่ะมันจะเป็นตัวห้อยปกติเปิดเนาะของ เอ็ม สี่ นะครับ เข้ามาล็อกตัวเองไว้นะครับอ่าเมื่อมันเป็น run ใช่ไหมเมื่อมันเป็นโหมด run ใช่ไหมครับอ่ามันก็เข้าไปที่ เอ็ม สี่ ล็อกตัวเองไว้ชั่วคราว นะครับ อืม เดี๋ยวนะครับ อ่า ผมเขียนอีกแบบหนึ่งแล้วกัน แบบนี้น่าจะ ไม่ work เท่าไหร่ อาจจะเอาตัวของ lamp หนึ่ง ปกติเปิดมาใช้งานด้วยแล้วกันนะครับ อันนี้ผมขยับไปนิดนึงแล้วกัน เอาขอบขาขึ้น ของอของ lamp หนึ่งมาใช้ตรงนี้แล้วกันนะครับ โปรแกรมเราสามารถที่จะเปลี่ยนตามที่เราต้องการได้เลยนะครับ เอ็ม สี่ มาอยู่ตรงนี้แทนนะครับ ก็ความหมายก็คือเมื่อ lamp หนึ่งมันทำงานใช่ไหมครับ ตรงนี้มันก็จะปิด แล้วก็ lamp หนึ่งขอบขาขึ้นมาได้ เอ็ม สี่ ล็อกตัวเองไว้ชั่วคราว นะครับ หลังจากนั้นผมก็จะนับเวลานะครับ นับเวลาก็คือใช้ t นะครับ t ศูนย์ k สิบ ก็คือ t ศูนย์ k สิบ ก็คือนับเวลาไป หนึ่ง วินาทีนะครับ t ศูนย์ ก็จะทำงาน t ศูนย์ ก็จะไปตัด ก็จะไปตัดการทำงานของ ตัว เอ็ม สี่ นะครับ แต่ว่านี้อาจจะต้อง ใส่เข้าไปตรงนี้ เดี๋ยวนะ ตรงนี้ก็ได้นะครับ ได้เหมือนกัน อ่ะ น่าจะได้เนาะ ลองดูนะครับ อ่ะ ลองดูก่อนก็ได้เนาะ ลองดูก่อนก็ได้ compile and upload แล้วก็ test ดูก่อนก็ได้นะครับ อ่ะ สมมติว่าตอนนี้มันเป็นโหมด stop อยู่เนาะ อ่ะ ถ้าผมกด ที่ตัวสวิตช์ปุ๊บ มันก็จะเป็นโหมด start ใช่ไหมครับ เอ็ม สี่ ก็ทำงานแค่ หนึ่ง วินาทีเอง เห็นไหมครับ อ่ะ ผม stop แล้ว start สังเกตที่ เอ็ม สี่ ตรงนี้นะครับ ทำงานแค่ หนึ่ง วินาทีก็จะตัดไปด้วยตัวของมันเองเนาะ ตัว ที ศูนย์ มันจับเวลา หนึ่ง วิใช่ไหมครับ มันก็จะไปตัดการทำงานของตัว เอ็ม สี่ ออกไป นั่นเองนะครับ คราวนี้ พอตัดการทำงานผมก็ Shift Insert ที่ตำแหน่งนี้นะครับ พอตัดการทำงานของ เอ็ม สี่ เรียบร้อยนะครับ เอ็ม สี่ มันหยุดทำงานใช่ไหมครับ ผมก็จะเอาขอบขาลงของ เอ็ม สี่ มาใช้งาน ไปที่ขอบขาลงนะครับของ เอ็ม สี่ เอาไปใช้งานต่อ เอาไปฝากไว้ที่ เอ็ม ห้า นะครับ การเขียนโปรแกรมแบบนี้เราเรียกการเขียนโปรแกรมแบบ sequence นะครับ sequence โอเค การเขียนโปรแกรมแบบลำดับนั่นเอง แล้วก็ล็อกตัวเองไว้ชั่วคราวที่ เอ็ม ห้า นั่นเองนะครับ พอ เอ็ม สี่ มันหยุดทำงาน มันก็จะมาได้ตรงนี้ใช่ไหมครับ เอ็ม ห้า ล็อกตัวเองไว้ชั่วคราว เอ็ม ห้า ก็จะทำงานอยู่นั่นเองนะครับ พอ เอ็ม ห้า ทำงานนะครับ พอ เอ็ม ห้า ทำงานผมก็จะนับเวลาเหมือนกันนะครับ นับเวลา หนึ่ง วินะครับ ที่ ที่ศูนย์ผมใช้ไปแล้ว ห้ามซ้ำกันนะครับ ก็จะเป็น ที หนึ่ง เค สิบ นับเวลาเหมือนกัน ที หนึ่ง นับเวลาไป สิบ สิบ ของ สิบ millisec นะครับ ก็ประมาณ หนึ่ง วินาทีนะครับก็จะไปที่ ที่ หนึ่ง ก็จะไปตัด ตัวของ เอ็ม ห้า ออกไปนะครับ pattern เดียวกันกับข้างบนเลย เอ็ม ห้า ก็จะทำงานอีก หนึ่ง วินาทีนะครับ หลังจากนั้น เอ็ม ห้า มันหยุดทำงานใช่ไหมครับ ผมก็จะกลับไป drive ที่ตำแหน่งนี้ ก็คือผมทำให้มันเป็น loop นั่นเองนะครับ เอ็ม ห้า หยุดทำงานก็จะให้มัน เอ็ม ห้า มันไป drive ข้างบน เสร็จแล้วข้างบนก็จะ drive ใช่ไหมครับ drive เสร็จตัดตัวเองออกแล้วก็กลับมาทำงานที่ข้างล่าง แล้วก็ขึ้นไปข้างบนวน loop แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ วน loop ไปเรื่อยๆ คราวนี้ผมก็จะมีตัวของ คอยนะครับ ที่เป็นตัว นับจำนวนนะครับอ่ะนับจำนวน หรือเราเรียกกันว่าเคาน์เตอร์นั่นเองอ่ะผมก็จะเอาตัวเคาน์เตอร์มานับตำแหน่งนี้นะครับ ในส่วนของ เอ็ม สี่ นะครับ เอ็ม สี่ เอ็ม สี่ กับ เอ็ม ห้า นะครับ เอ็ม ห้า แบบนี้นะครับ แล้วก็ต่อ ให้มันเป็นลักษณะนี้นะครับ เอ็ม สี่ กับ เอ็ม ห้า นะครับ มันก็จะไปนับตัว C นะครับ C คือเคาน์เตอร์นะครับ C เริ่มต้นจากศูนย์นะครับ C ศูนย์ K ห้า แล้วกัน นับจำนวนให้ให้ให้ได้ ห้า ครั้ง นะครับ มันก็จะเป็นศูนย์ใช่ไหมครับ เมื่อมันมีการกระทำของ เอ็ม สี่ กับ เอ็ม ห้า มันก็จะมานับที่ ซี ศูนย์ นะครับ นับไปครบ ห้า ครั้ง ก็จะ ให้มัน stop อัตโนมัติ ให้มัน stop อัตโนมัตินะครับ stop อัตโนมัติก็คือมา stop ที่ตำแหน่งนี้นะครับ ผมก็จะเอา ซี ศูนย์ มา stop นะครับ ซี ศูนย์ มา stop พอ ซี ศูนย์ stop ปุ๊บนะครับอ่ะผมก็จะให้ ในส่วนของ ตัวที่เป็นโหมด stop เนี่ยครับ มันไปเคลียร์ตัว ซี ศูนย์ ด้วยนะครับ ก็คือ reset ค่าของ ซี ศูนย์ นั่นเอง อาร์ เอส ที ซี ศูนย์ นะครับ ซี ศูนย์ นะแบบนี้นะครับ ก็ลองทดสอบดูนะครับ compile and upload เนาะเมื่อกี้แล้วก็ตอบ yes นะครับ อ่ะเรียบร้อย คราวนี้ เราก็กด stop อ่าแล้วก็กด start มันก็จะนับ หนึ่งเห็นไหมครับ นับ สอง นับ สาม นับ สี่ แล้วก็ stop ปุ๊บ อ่าเห็นไหมครับ ซี ศูนย์ ก็จะเป็น ศูนย์ แล้วก็เข้าสู่โหมด stop ด้วย แรมสามทำงานก็คือ stop นั่นเองอ่ะ ถ้าผมกด start อีกรอบหนึ่ง เขาก็จะนับ หนึ่ง มันก็จะสวิตช์ไปสวิตช์มาระหว่าง เอ็ม สี่ กับ เอ็ม ห้า นะครับ แต่ ซี ศูนย์ มันก็จะนับไปด้วยนะครับ เมื่อครบ ห้า ครั้งมันก็จะ stop อัตโนมัติเห็นไหมครับ ระบบตรงนี้ก็จะไม่ทำงานนะครับอ่า ถ้าสมมุติว่าทำงานอยู่นะครับ เรากด stop ได้ไหมก็ได้เหมือนกันนะครับอ่ะผมกด start ถ้าผมกด stop มันก็เลิกทำงานเนาะ เห็นไหมครับ อ่ามันก็หยุดทำงานอัตโนมัติเลยนะครับ ก็กด start ได้อีกนะครับ แต่อันนี้มันจะไม่ถึง ห้า ครั้งเนาะนะครับ ประมาณนั้น โอเคสำหรับการใช้งานตัวของ Timer Counter ก็จะมีประมาณนี้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ